ได้ตายไปแล้ว เอาติดอีกเอา เรียบร้อย 7 6 5 4 3 2 1โอเคเหลืออีกอันหนึ่งนะ โอ้ยต้องไปทำ quest อีกแล้ว เราจะทำ quest ที่แรกๆเลย เอ้าทำไมทำ quest ไม่ได้ อยู่ดีๆก็ทำ quest ไม่ได้ อัตมาจูจู ดูลา ดูแคนเด บุชากันนะปุยปุย เจ้า wanna be you somebody นี่อะไรจะเดช นี่เห็นไหมท่านผู้ชมเราไม่มีขาไม่มีแขน เราก็เดินจะไป ห้องขับขี่ <gasps> ออกจากยานได้เลย ออกยานโชว์ มาเราออกยานเลยทะลุ เข้ามุเตอะตุตุเจ เอาอะไรมันบ้าบ้าปูเย เร็ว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  บ๊ายบายนะเพื่อนไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮลมีฉันโดนโหวตอ่ะ ใครรายงาน
เราสีเหลืองเป็น
สีเหลืองเป็น
สีเหลืองก็สีเหลืองนั่นแหละ
สีเหลืองเป็นแน่นอน
สีเหลืองครับ
เซ็นเลยค่ะเพื่อน
สีเหลือง
ทำไฟอยู่แล้วเราเดินออกมาจากห้องไฟแล้วเราเดินเข้ามาแล้วเราเห็น
สีเหลืองเป็นสีเหลืองเป็น
เหลือง
สีเหลืองอ่ะฆ่าสีน้ำตาลต่อหน้าต่อตาเลย
สีเหลือง
ใช่ฮะสีเหลืองเป็น 100%
ตัวสีเหลืองเลยเขาหมดได้สีเหลืองเลย
เหลืองเหลืองเหลือง
สีเหลืองเป็น100% ฮะเพื่อน
เป็น 100%
สีเหลืองสี
โบทสีเหลือง
เหลือง
สีเหลืองโบทสีเหลือง
เหลืองไอ้เจ้าเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองเป็น100% เลยเพื่อน
เหลืองไอ้เจ้า
สีเหลืองสีเหลือง
ไอ้เจ้าสีเหลือง
โบทดี
โหวตสีเหลืองไอ้
สีม่วงอ่ะ สีเหลือง
เออใช่สีเหลืองเป็นไม่เชื่อ
แม่งไม่มีใครโบท โอ้ ไม่มีใครโบท
สีเหลืองสีเหลืองเป็นแน่นอน ทำไม่ทำโอ้โหก็ทำไม่ได้ มีคุณเมเจ้ามีคุณ อยากอยู่แล้วอ่ะจุ้มไปเลย ปุยปุย ยานโชว์ มันสามารถออกยานได้นะครับ เจ้าวิญญาณมันอยู่ตรงนี้ โอ้โห เลยจะไปตรงนี้กัน ตรงนี้ดูกล้องวงจรได้ มา โอเคครับสีเหลืองไม่อยู่ในกล้องวงจร มันต้องอยู่แถวๆอ๋อนี่ไง อ๋อ แม่ อ่ะ แม่ แม่แม่ ว่าไง ผีทักทายผีทักทาย ดีเพื่อน
เชื่อเราเหอะสีเหลืองมันเป็น
เราคิดว่าสีเหลืองน่าจะมุดท่อนะสีเหลืองเดินข้างบนแล้วก็หายไปเลย
ใช่เพื่อนสีเหลืองเป็นชัวร์
แล้วเราเห็นท่อปิด
100%เลย
สีเหลืองท่อชัวร์สีเหลืองแน่นอนชัวร์ 100%
สีเหลืองเป็น
100%สีเหลืองเป็น
สีเหลืองเป็น
สีเหลืองเป็น100%เลย
เออใช่เจ้าสีเหลือง
สีเหลืองหมดสี โหวตสีเหลืองโหวตสีเหลืองสีเหลืองเป็น
เหลือง
สีเหลืองเป็นฮะโว้เพื่อนเอ้ยแน่แน่เลยไม่ยอมโหวตสีเหลือง
เขาบอกเนี่ยไม่ฟังอ่ะ ไปก็ฮะก็ยังเหลือเวลาอยู่ ก็จะปล่อยให้ฆาตกรลอยนวลกันนะฮะ มาดูเจ้าสีเหลือง นี่จะไปไหน จะไปไหน เดี๋ยวอย่าล้างแค้นนะคะ มา จะดูเจ้าสีเหลือง น่า ไอเหลืองมุดท่อ ไอเหลืองมันมุดท่อ ไอเหลืองมันมุดท่อไอเหลือง ไอเหลืองมันมุดท่อ กด skip กด กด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  กดเลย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  กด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  แม่ แม่แม่แม่ Every สำคัญ แต่ไปเชิญแต่ไปเชิญแต่ไปเชิญมาดูนะ ไอ้สีเหลืองเจ้าสีเหลืองนั่นแหละ เจ้าสีเหลืองไอ้เจ้าสีเหลือง สีเหลือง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  ไอ้สีเหลือง นั่นบอกแล้ว
แล้วบอกแล้วสีเหลืองไม่มีใครเชื่อเราเลยอ่ะ
ไป จบ